ผู้หญิงเราโดยส่วนมากก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย และในบางครั้งก็จะมีอาการท้องผูกเป็นระยะเวลานาน ในบางคนอาจจะมีถึง1สัปดาห์1เดือนก็มีนะคะ กั้งเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีปัญหานี้เหมือนกัน จนกั้งได้มาพบกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายของกั้งดีขึ้น กั้งเพิ่งใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาได้1สัปดาห์ค่ะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆ สิ่งที่ได้นอกเหนือจากการขับถ่ายนะคะกั้งมีความรู้สึกว่าผิวของกั้งอะค่ะ มันลื่นขึ้น แล้วก็การอ่อนเพลียที่กั้งเคยมีนะคะ มันก็หายไป ทุกวันนี้กั้งรู้สึกสดชื่นมากในแต่ละวันที่กั้งได้ออกไปทำงานนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่กั้งชอบมากเลยนะคะ ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือความง่ายในการรับประทานค่ะ กั้งเองเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ชอบความวุ่นวายในการรับประทานอาหารเสริม แต่ตัวนี้คือตอบโจทย์มากค่ะ แค่ฉีกซองละลายน้ำนะคะ แล้วก็ดื่มก่อนนอนได้เลยค่ะ
Prebiotic คืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ เมื่อจุลินทรีย์ในลำไส้ได้อาหารที่ดี ก็จะเจริญเติบโตแข็งแรง และช่วยให้ทำงานได้ดี ทำให้ระบบย่อยอาหารดี การขับถ่ายดี เมื่อสองระบบนี้ดี ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะดี การดูดซึมสารอาหารต่างๆของร่างกายก็จะส่งผลดีในทุกส่วนของร่างกาย และในทางกลับกัน จุลินทรีย์ที่ไม่ดี เมื่อไม่มีอาหาร มันก็จะอ่อนแอลง และถูกกำจัดไปโดยปริยาย ไฟโบติกไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของการขับถ่าย แต่ช่วยให้จุลินทรีย์ตามธรรมชาติทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ไฟโบติกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกั้งค่ะ หมดกังวลไปเลยค่ะ กับปัญหาท้องผูกเรื้อรังของกั้ง และนี่คือตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ช่วยให้กั้งสบายตัวในทุกๆเช้า fibrotic detox